เอาไว้ดักกุ้งฝอยนะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ เลยไปหย่อนลงน้ำครับ หมดที่ได้ นี่ครับ ได้หมดนะครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วนะครับ เจอกั๋นแหมแล้วนะครับ วันนี้ง่อมๆ นะครับ ง่อมๆ เหงาๆ นะครับ อยู่ห้องก็เบื่อๆ ครับ เดี๋ยวผมจะปาไปหาวัตถุดิบในก๋านอยู่ ในก๋านหากิ๋นนะครับ แนวอยู่แนวกิ๋นนะครับ วันนี้จะปาไปใส่กุ้งครับ ก็เดี๋ยวเฮาไปปะกั๋นตี้หมายเลยนะครับ ไปกั๋นเลยครับ ครับ เฮามาถึงหมายแล้วนะครับ บรรยากาศหมาย คนตกป๋านักนะครับ แต่ต้องอยู่กั๋นห่างๆ ครับ วันนี้จะพาไปดักกุ้งครับ นี่ครับ เอาไว้ดักกุ้งฝอยนะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ เลยไปหย่อนลงน้ำครับ มีแค่สองอันนะครับ เอามาแค่กินเฉยครับ นี่นะครับ เราจะหย่อนไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เหลืออีกอันหนึ่งนะครับ เหยื่อใช้ก็คือเหยื่อตกป๋านี่นะครับ เราก็จะปั้น แล้วเราก็ใส่ลงไปครับ นี่ครับ เอาใส่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศ เราจะทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ทิ้งชั่วโมงหนึ่งแล้วเราจะมาผ่อครับว่ามันจะได้ตั๋วครับ ครับ ในระหว่างที่เรารอกุ้งนะครับ ดอกกระทกรก ในระหว่างรอดักกุ้งครับ ถือเบ็ดมันสองคันครับ ครับ บ่ไม่กระดิกเลยครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับคน ต้องนั่งห่างๆกันนะครับ ครับ ป๋ามันน่าลุ้นครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกุ้งกันดีกว่าครับ อันนี้เรามาชมบรรยากาศเฉยๆครับ ในระหว่างรอฆ่าเวลาครับ งานเข้าแล้วครับ งานเข้าผักตบหลายครับ โอ้โห มาไปควบ นกมาไล่กินแมลงครับ ผักตบหลาย เสียงจุงเบย ครับ เบ็ดหัวปักนะครับ ดูนกน้อยไปก่อนครับ นกน้อยๆ นกกระจิบ นกกระจับครับผม ไอ้ฝั่งนู้นสบายแล้วครับ ผักตบบ่ได้ไหลไปหาครับ แต่บ่ได้ซีเรียสนะครับ เป้าหมายของคลิปนี้คือ ดักกุ้งนะครับ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่า กุ้งจะได้หรอครับ โอ้ ได้อยู่นะครับ นี่ครับ ได้อยู่แต่ได้บ่หลายนะครับ เราจะดักไว้ก่อนครับ รออีกครับ ให้มันได้สักพอกินครับ สักถ้วยหนึ่งก็หนีแล้วครับ นะครับบรรยากาศ บ่าย 3ครับฝนกำลังจะตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ น้าบอกว่าค่อยๆ ขับรถนะครับ นี่กุ้งครับ กุ้งทั้งหมดที่ได้ นี่ครับ ได้หมดนะครับ ได้ จานหนึ่งครับ นี่ครับ ได้กับข้าวแลงพอดีครับ ปากันที่ห้องครับเดี๋ยวเราไปทำเมนูครับ ได้เวลาแล้วครับ พริกแกงเผ็ดครับ ใส่ลงไป ใส่รสดีก็พอนะครับ คนก่อนครับผม ตอกไข่ลงไปครับ น้ำปลาหน่อยๆ พริกไทยเพิ่มความหอมครับ คนให้เข้ากันครับผมทีนี้ เอามาคนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวใส่แป้งครับ แป้งทอดกรอบครับ นี่ครับผม ลืมใส่ใบมะกรูดนะครับ บ่มีใบมะกรูด บ่มีจะไคร้นะครับ กำเดียวไปทอดนะครับผม ปั้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็ทอดเลยครับผม นะครับ บีออกอีกครับ ตัว แกจะหมดแล้ว แกจะหมดแล้ว
ว่า เอากางเกงไหม
นะ
ไปดูกางเกง
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับหน้าตามาแบบนี้นะครับ โอ้ย น่ากินนะครับ พี่ปีนะ ท่านไหนนะครับที่ว่ามีสูตร เด็ดนะครับช่วยแนะนำดูนะครับ จะไปเปลี่ยนแนวทางในการปรับปรุงนะครับ เพื่อ ได้ไปทำขายทำอย่างนะครับ อันนี้ของสมัครเล่นนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ ได้อยู่ครับรสชาติได้อยู่ครับ คล้ายๆครับ ปลาทอดมันนะครับ ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ รสชาติได้กว่าครับ ได้กว่าแล้วก็ดีกว่าในต่ำตลาดนะครับ นี่ครับ ได้พอดีครับสุดยอดครับ แกนนำครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านใดที่มารับชมใหม่นะครับยินดีต้อนรับนะครับ ท่านไหนเข้ามาชมใหม่กดติดตามนะครับ รับรองว่าผมกดติดตามคืนนะครับให้กำลังใจกันนะครับ เอาอย่าสู้ๆไปด้วยกันครับ บ๊ายบาย